คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่
ฝ้าย
<laughs> สวนฝ้ายของป้าติ๋มเองแล้วก็ของกลุ่มตัวนะเจ้าเราจะเห็นว่าในส่วนนี้นะคะเริ่มจะมีการออกดอกนะคะป้าติ๋มบอกน้องว่าตรงนี้เป็นสีขาวนะคะแล้วก็มีสีเขียวแต่แม่เจ้า
เจ้า
คุณผู้ชม เคยเห็นไหมคะว่าดอก ฝ้ายสีเขียวดอกฝ้ายสีน้ำตาลเป็นอย่างไรวันนี้คุณจะได้เห็นของจริงแล้วจ้า ตามดิฉันมานะคะ อ๋อนี่เลยนี่อันนี้คือบัจใจว่า อ่าฝ้ายมันจะตายนะเจ้าอันนี้คือสีธรรมชาติของเปิ้ลนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะอันนี้ฝ้ายธรรมชาติส่วนนี้สวยธรรมชาติค่ะ <laughs> ไปต่อเลยนะคะเร็ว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  ตามมาเลย
อันนี้ยิ่งโดนแดดตะไดยิ่งออกสีลูก
อันนี้นะคะ
นะอันนี้ตุน
อ๋ออันนี้เป็นสีเปิ้ลเปิ้ลฮ้องว่าถ้ากำเมืองฮ้องว่าสีตุ่นนะคุณผู้ชมแบบใจตุ่นที่มันล่นไปล่นมานะคืออันเนี้ยเป็นสีตุ่นสีตุ่นตุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะที่บอกว่ายิ่งโดนแสงแดดน่ะสีจะยิ่งเข้มขึ้นนะคะตัวนี้จะเป็นเหมือนภูมิปัญญาชาวบ้านที่เปิ้ลสั่งสมเรียนรู้กันมานะเจ้าในเรื่องของฝ้ายนะคะตรงนี้นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะอย่างที่เคยบอกไว้ค่ะอันนี้คือฝ้ายธรรมชาติสีธรรมชาติและนี่คือสวยธรรมชาติค่ะคุณผู้ชมไปต่อเลยค่ะ
มาดูความเป็นนวัตกรรมก็คือป้าติ๋มบะแบบ
โอเค
ป้าติ๋มใจพยางปูป้าติ๋มมาต้องเอาหญ้า
อ๋อ โอเคไม่ต้องมาแบบลกหญ้าเลย
อ่ามันมีหญ้าเลยตั้งแต่น้อยๆป้าติ๋มสบายเรื่องหญ้าเลย
อ๋อ เฮาตัดอนาคตหญ้าโดยการปูพลาสติกทับมันไปเลยนะคะ
จ้า
อ๋อ
ปลูกด้วยปูนค่ะนี่นะป้าติ๋มมาหด้น้ำ
โอเคโอ ไม่เคยรดน้ำด้วยนะคะ
จ้ะเดี๋ยวเห็นสองเดือนมันจะบานขาวเต็มต้นป้าติ๋มจะเก็บทีเดียวนะคะให้มันแตกตอนนี้อันนี้คือลูกมันสมอลูกเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย อ๋อนี่เขาเรียกว่าสมอ
เนี่ยเนี่ยมันยังมาแตกเห็นไหมหนูซูดเลย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาแตกก็จะเป็นสีขาวสีอย่างนี้หมดเลยแล้วสีเขียวล่ะคะป้าติ๋ม
จ้า อ้าวทีนี้ทำมาสีเขียวพระเอกของที่นี่มาเลยมาตั้งหัวนี่เนาะ
อ่าค่ะ ตั้งหัวเลยนะคะคุณผู้ชมวิ่งมาค่ะวิ่งมาเลยค่ะนะคะตอนนี้เรากำลัง alert อยู่ในทุ่งดอกฝ้าย ทุ่งดอกฝ้ายสีเขียว
มีดอกเดซี่ตัวนั้น
มีดอกเดซี่ด้วยคุณผู้ชมนี่เป็นเดซี่ดอยนะคะ
ซี่ เอาเข้ามาในเลย
อ่า
ลุยเลย
โอ้โห
ถ้าเอามาเก็บปุ๊บมันจะเริ่มเป็นสีน้ำตาล
โอเคค่ะ
เข้าไวแสงป้าติ๋มเอาไฟเขียวจะได้
โอ้ยเขียวจริงๆคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเอาเขียวเยอะๆให้ก่อน
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมจะมีความเขียวอยู่ตรงนี้ค่ะเวลาเขาไปปั่นเป็นเส้นด้าย ตามกรรมวิธีที่เราไปดูกันเมื่อกี้เนี่ยค่ะเขาจะออกมาเป็นเส้นด้ายเป็นเส้นเส้นฝ้ายสีเขียวเลยนะคะ แล้วพอป้าติ๋ม
มันก็ถ้าเราบักเก็บปุ๊บมันเริ่มกลายพันธุ์เป็นสีขาวเดี๋ยวป้าติ๋มจะทำให้เป็นเขียวก็คือใช้น้ำปูนใส
อ๋อ คุณผู้ชมนั่นก็คือภูมิปัญญาของน้ำใช้น้ำปูนใสนั่นเอง
นี่ลูก นี่ลูก เออเดี๋ยวจะเอาเขียวเขียวนักๆให้กัน
อ่ะ นะคะตัวนี้เนาะ
อันนี้เป็นเขียวหมดเลยนะลูก
อันนี้คือถ้าเอาไปแช่น้ำปูนใสนะคะความเขียวของเขาก็จะยิ่งออกมาอีกนะคะ
หนูดึงทีละกีบทีละกีบคือ
เจ้านะคะ เดี๋ยว คุณผู้ชมดูนะ อันนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันเป็นสีขาวมันกับเจ้าทีนี้น้องเห็นว่าป้าติ๋มป้าดึงแบบนี้นะคะเห็นคุณผู้ชมเห็นก็คะว่ามีความเป็นความเขียวอยู่ข้างในนะคะนี่ นะคะกระเดียวเปิ้ลน่ะจะให้มันเขียวยิ่งกว่านี้ก็คือ เอ่อเปิ้ลจะเอาไปแช่น้ำปูนใสนะเจ้าความเขียวมันจะออกหนักกว่านี้แหมนะคะนี่นะคะ